สวัสดีครับ สวัสดีวันศุกร์ที่ 26 เมษายน 2567 ตอนนี้เป็นเวลา 12 นาฬิกา กับอีก 20 นาทีครับ อยู่กับป้อมประนอมไร้นะครับ วันนี้ ป้อมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดู การปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าที่ตำรวจจราจรกลางกองกำกับการ 5 ที่ถนนกาญจนานะครับ จากบางแคมุ่งหน้าถนนบรมราชชนนี หรือก่อนถึงสมาคมชาวปักษ์ใต้ณตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ที่ต่างระดับ ถนนไฟฉายนะครับ ถนนไฟฉายตัดกับ กาญจนาครับ ตรงนี้ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ตอนนี้นะครับไปดูกันนะครับว่า วันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ มาตั้งด่าน อะไรนะครับ แต่ที่ผมเห็นนะครับ น่าจะเป็นด่านควันดำนะครับด่านควันดำไปดูกันครับท่านผู้ชมนะครับ ด้วยความสุภาพนะครับ อย่าด่าเจ้าที่ตำรวจ และก็อย่าด่าผมนะครับ ด้วยความเคารพ ไปดูกัน ทีนี้มา เห็น นะครับ นี่ลงมาจาก สาย2นะครับ เนี่ยที่ลงรถลงมาสาย2มาก็มาเจอนะครับ รถค่อนข้างที่จะติดแล้วนะครับ เจอ ด่านควันดำครับ มีป้ายบอกนะครับ จุดนี้150 เมตรอยู่ตรงนี้นะครับ มา เป็นงานจราจรนะครับ จราจรกลางกองกำกับการ5นะครับก็ต้องมาประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องนะครับ คนที่ใช้รถใช้ถนนเครื่องยนต์ดีเซล นะครับ คือดูแลรถของท่านให้ดีๆนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตำรวจ คือค่อนข้างที่จะเยอะทุกวันนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะ ตำรวจตรวจจับควันดำเนี่ย ทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับ ผมก็ต้องมาขอฝากนะครับพ่อแม่พี่น้องที่ใช้รถเครื่องยนต์ดีเซลปรับปรุงนะครับถึงจะปรับปรุงแค่ไหนนะครับ ก็ต้องมาเจอครับบางคนแบบบอกว่าต่อมานะครับเดี๋ยวเกิดประเด็นเกิดปัญหา ขึ้นมาอีกว่า ต่อมาแล้วผมเพิ่งต่อมาเดือนนึงนะครับเพิ่งต่อมาเดือนนึง ในมุมมองของตำรวจเฮ้ยคุณก็ใช้มาแบบนี้นะครับคุณก็ใช้อยู่แล้วนะครับแบบนี้นะครับมันเป็นการแก้ปัญหาหรือสร้างปัญหาสร้างภาระให้สังคมไหม แบบนี้นะครับเป็นคำถามนะ ผมก็ต้องนำเรียนนะครับไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนะครับสิ่งที่ เจ้าหน้าที่ตำรวจทำเราก็รู้นะครับคือมันเป็นคำสั่งมาเขาก็ต้องออกมาทำงานนะครับถึงจะแดดร้อนแค่ไหนนะครับอุณหภูมิตอนนี้เกือบจะ40 องศานะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มายืนตั้งด่านกันอยู่ลักษณะแบบนี้อยู่เป็นประจำนะครับประชาชนหาเช้ากินค่ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกรถกระบะนะครับตู้ทุงตู้ทึบนะครับไม่มีเหลือนะครับเข้ามาตรงนี้ นะแต่ละปีเขาก็ต่อภาษีนะต่อภาษีต่อ ประกันแบบนี้ในแต่ละปีแต่สิ่งที่ประชาชนก็ต้องประสบพบเจอนะครับก็คือด่านควันดำนะครับบริเวณ ตรงนี้แล้วก็หลายพื้นที่นะครับ หลายพื้นที่ใน กรุงเทพมหานครนะครับเราจะได้เห็นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโควิด พวกเราก็ต้องเห็นนะครับเห็นการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเราก็มาเห็นการจราจรที่ติดขัดหน้าด่านกันแบบนี้นะครับบนท้องถนนแบบนี้จนชินตาไปแล้วประชาชนก็รู้สึกค่อนข้างที่จะชิน การจราจรดูครับคือแบบติดนะครับ เนี่ยอันตรายมากครับบางทีแบบตั้ง ปั๊บลงมาแบบนี้รถก็เบี่ยงไปมันเป็นเส้นทึบนะครับเขาเห็น มันเป็นเส้นทึบใช่ไหมครับเนี่ยเห็นไหมเป็นเส้นทึบเป็น ตัวก้างปลาใช่ไหมครับเขาก็เบี่ยงออกไปเบี่ยงออกไปไหมรถมาก็เบี่ยงไปนะครับเบี่ยง เหมือนเส้นอยู่ที่พระประแดงนะครับอันนั้นทุกวันนี้ไม่เห็นแล้วนะครับควรจะเบี่ยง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 ออกมาใช้เพราะมันคือเขาเจอกลวยเขาก็ต้องเบี่ยงนะครับ เพราะว่าก็ต้องมาเจอเจ้าหน้าที่ตำรวจ บริเวณตรงนี้ ผมก็มายืนนะครับ สังเกตการอยู่ ไกลๆหน่อยนะครับ เราดูมาเยอะแล้วนะครับ ผมก็มาประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องนะครับเคารพกฎหมายเคารพกฎจราจร ถ้าคิดว่ารถตัวเองดำก็ไปปรับปรุงแก้ไขนะครับคงจะได้ไม่โดนจับนะครับ ในส่วนหนึ่งเราก็ไปว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ได้ครับนะ โอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับ ผมป้อมประนอมนะครับ ก็ประมาณนี้วันนี้นะครับ ก็มาประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องนะครับ มาดูด่านควันดำนะครับ จุดนี้ จาก ต่างระดับ บางแคจนถึงบรมนะครับ ก่อนถึงสมาคมชาวปักใต้ ดำก็อย่านะครับ อย่าผ่านมาแล้วกัน ไม่งั้นคุณเสียตังค์1,000แล้วกันนะครับ ไปปรับปรุงแก้ไขค่อยเดินผ่านมานะครับ ผมป้อมประนอมนะครับ ก็ต้องขอกราบลาเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ